สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางทีมงานของเราค่ะเดินทางมาที่สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยค่ะ เรามาพบกับท่านนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย คุณกนกวลี กันไทยราษฎร์ค่ะ เรามารับฟังความคิดเห็นและรับฟังทัศนะค่ะ ในเรื่องของเทคนิคการเขียนเรื่องสั้น
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะกับ การตั้งคำถามที่บอกว่าการเขียนเรื่องสั้นมีเทคนิคยังไง จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะทำนะคะแต่ว่าในในในกระบวนการเขียนเรื่องสั้นเนี่ยสำหรับดิฉันเองดิฉันคิดว่านะคะมันมีสองกระบวนการใหญ่ๆสองขั้นตอนใหญ่ๆก็คือหนึ่ง การจะเขียนเรื่องสั้นต้องคิดนะมีกระบวนการของการคิดและอันที่สองก็คือกระบวนการของการเขียน ทีนี้เรามาดูทีทีละอันว่าที่บอกว่ากระบวนการของการคิดคิดอะไร นะคะคิดอะไรก็คือคิดเรื่องที่เราจะเขียน เรื่องที่เราจะเล่า นั่นหมายความว่าผู้ที่จะเขียนเรื่องสั้นได้เนี่ยจะต้องมีเรื่องที่จะมาเล่าก่อน และเมื่อคิดในเรื่องที่จะเล่าแล้วเนี่ย ในเรื่องนั้นๆเนี่ยมันจะต้องมี เนื้อหาสาระ อยู่อย่าง ชัดเจนด้วยนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของเนื้อหาสาระที่ว่าชัดเจนนี้เนี่ย ในถ้าสมมุติว่าเราจะประกวดเรื่องตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุด ทีนี้ในกระบวนการคิดเนี่ยเมื่อเราคิดพล็อตเรามีพล็อตแล้วมีมีเรื่องแล้วเนี่ย ในพล็อตในเรื่องราวที่เราเราจะนำมาเล่านั้นเนี่ยมันก็จะแตกย่อยออกไปมันจะมีในเรื่องของเอ่อ ตัวละครตามมาเรื่องของเหตุการณ์และในเหตุการณ์มันก็จะมีฉากมีสถานที่มีวันเวลานะคะและสิ่งสิ่งเหล่านี้ มันยังไม่ใช่การลงมือเขียนเราต้องคิดต้องวางแผนก่อนพอพอมีพล็อตพอคิดเสร็จเรียบร้อยมันก็ยังคิดต่อไปอีกกระบวนการหนึ่งคือคิดที่จะวางแผนในการเขียนนะคะว่าเราจะเล่าเรื่องที่เรามีอยู่เนี่ยโดยวิธีไหนกลวิธีใดเราจะเล่าไปเรื่อยๆหรือว่าจะเล่าเรียงลำดับจากต้นไปจบหรือ เราจะเล่าจากจบก่อนแล้วค่อยไปหาตอนต้นหรือเราจะเอากลางเรื่องอันนั้นมันเป็นเทคนิคของแต่ละคนซึ่งอาจจะต้องไปศึกษาหารายละเอียดดูว่า กลวิธีในการเล่านี้มันมีความหลากหลายและความเหมาะสมในเรื่องแต่ละประเภทด้วยนะคะทีนี้เราเมื่อเราเตรียมการทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ดีแล้วเนี่ย เรามีทุกอย่างพร้อมแล้วกระบวนการคิดเราพร้อมแล้ว ก็นำไปสู่เรื่องของการเขียน ในกระบวนการเขียนนี่แหละค่ะที่จะเป็นเรื่องของการนำภาษามาใช้นะคะมีการใช้ภาษาซึ่ง เราจะใช้ภาษาแบบไหน มันก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษาแบบบรรยายหรือว่าอธิบายความหรือว่า จะใช้บทสนทนา ซึ่งแต่ละเรื่องในการใช้ภาษาเนี่ย มันก็มีเทคนิคปลีกย่อยของมันไปอีกนะคะอย่างบรรยายเนี่ย ผู้เขียนอาจจะต้องใช้ภาษาเขียนให้เห็นถึงแสงสีเสียงนะคะหรือเขียนให้ได้กลิ่นออกมาหรือเขียนให้ได้รับรสออกมา รสอะไรก็รสของอารมณ์ทั้งหลายรสของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้เขียนเองเนี่ยก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยว่าในสถานการณ์ไหนในบทไหนในเหตุการณ์ใดจะต้องเลือกว่าจะใช้ ลักษณะของอารมณ์และความรู้สึกแบบใดนะคะทีนี้พอเขียนถึงเมื่อกี้พูดถึง การบรรยายใช่ไหมคะพอมาถึงอธิบายความเนี่ยมันก็ต้องมีอีกว่าอธิบายความเนี่ย ผู้เขียน จะต้องใช้ภาษาอย่างไงที่จะไม่ให้ผู้อ่านสับสนเป็นภาษาที่ใช้อธิบายได้อย่าง ถูกต้องหรือว่าไม่สับสนให้มันเป็นภาษาวรรณกรรมบางจังหวะนะคะผู้เขียนอาจจะต้องย่อเรื่องเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องย่อความทั้งหมดมาให้ผู้อ่านได้เข้าใจเราจะเขียนอธิบายความยังไงและในบางขณะผู้เขียน อาจจะต้องขยายความ ดังนั้น นักเขียนจะต้องเป็นทั้ง ย่อทั้งขยายและขยี้ได้ด้วยขยายกับขยี้เนี่ยจะใช้เวลาพรรณนาถึงอารมณ์และความรู้สึกนะคะเพื่อที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยตามเราไปอินตามเราไปได้นะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองส่วนคือทั้งส่วนที่เป็น ความคิดกับส่วนที่เป็นการลงมือเขียนมันจะต้องสัมพันธ์กันมันจะต้องถูกต้องกันและมันจะต้องผ่านกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าการบ่มเพาะเพราะว่าการทำงานวรรณกรรมมันเป็นเรื่องของ สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกออกมาเพื่อที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยตามติดเราไปอ่านตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ได้ทั้ง เรื่องราวได้ทั้งสาระได้ทั้งอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลอยู่นะคะ มันเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผู้ผู้ทำงานด้านวรรณกรรมเนี่ยจะต้องผสมกลมกลืนให้สองส่วนนี้พอดีกัน นะคะไม่ใช่ว่าหนักไปทางเนื้อหาแต่ว่า ภาษาหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือว่า ศิลปะไม่ได้เลย หรือบางทีอาจจะมีแต่ศิลปะแต่ว่าแก่นหรือสาระหรือเนื้อหาอ่อนเบาไป ในงานการประกวดทั้งหลาย เขาจะดูทั้งสองอย่างผสมผสานกันให้พอเหมาะนะคะทีนี้มันมีอีกประการสำคัญอย่างหนึ่งที่นักเขียนจะลืมไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของ point of view นะคะ point of view สำคัญนะคะ point of view นี่แหละที่จะเป็นตัวที่จะนำไปสู่การให้ผู้อ่านสะดุดในอารมณ์นั้นหรือไม่ทีนี้เนื่องจากเวลามันน้อยท่านต้องไปศึกษาต่อว่า point of view คืออะไรและจังหวะไหนจะเลือกแบบไหนยังไงนะคะนอกจาก point of view แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งที่สำคัญสำหรับงานเขียนเรื่องสั้นก็คือความสมจริง ไม่เฉพาะเรื่องสั้นทุกเรื่องที่เป็นวรรณกรรมจะต้องมีความสมจริงอยู่นะคะความสมจริงคือเอ่อความมีเหตุและผล ต่อเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นว่ามันมีเหตุและผลที่ เป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยโกหกทั้งหมดเลยแต่ผู้เขียนจะต้องหาเหตุและผลมาสนับสนุนจนกระทั่งผู้อ่านเนี่ยเชื่อได้ว่านี่มันเป็น ไปได้จริงๆมันเกิดขึ้นได้และมันเป็นความจริงนะคะอันนี้คืองานท้าทายอีกอย่างหนึ่งของโลกวรรณกรรมในการเขียนและอีกประเด็นหนึ่งที่นักเขียนจะต้องรู้อีกข้อหนึ่งจะลืมไม่ได้คือเรื่องของการตัดต่อนะคะการการตัดต่อก็สำคัญ ทั้งหมดนี้ เราต้องไม่ลืมอีกอันหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ่มเพาะ ผู้เราอยากให้ผู้อ่านคล้อยตามยังไงผู้เขียนเนี่ยจะต้องถึงซึ่งอารมณ์นั้นก่อนต้องรู้สึกในอารมณ์นั้นก่อน ว่าคุณจะเขียนเรื่องแบบไหนยังไงคุณต้องดื่มด่ำและรู้สึกจริงๆกับอารมณ์นั้นๆคุณจึงจะถ่ายทอดออกมาได้อันนี้คือเคล็ดลับอันนี้คือเทคนิคนะคะส่วนข้อปลีกย่อยทั้งหลายเนี่ยคุณก็ต้องไปแตกเอาว่าในแต่ละแนวทางของ คุณจะเขียนแบบไหนเขียนยังไงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอพูดมาถึงตรงนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนว่า ถ้าสมมุติว่าอยากลอง มันเป็นเรื่องของการท้าทายที่จะเขียนเรื่องราวมีเรื่องจะเล่าแล้วและอยากทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นตามคล้อยตามและสนุกไปกับเรื่องที่เรามีอยู่จะเล่าและก็ยังได้สาระได้ประโยชน์ด้วยก็ลองลงมือเขียนนะคะส่วนจะได้รางวัลหรือไม่ยังไงอีกเรื่องหนึ่งและอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อเขียนแล้วถ้าคุณพอใจคุณลองส่งมาประกวดกับรางวัลของฐานแว่นฟ้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ